Piso del mundo. ¡Está solo! ¡Lewandowski! Está de nuevo en esta segunda mitad. Regalos así no se ven todos los días.
Hombre, se veían las intenciones.
¡Chuta Lewandowski! Tiene un buen juego de piernas, pero esta vez no le ha servido de mucho. ¡Lewandowski!
สวัสดีครับผม coach EFB ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Robert Lewandowski นั่นเองนะทุกคนก็เป็นนักเตะจากแพ็ค Player of the Week ล่าสุดนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่ายิ่งแก่ยิ่งเก่งยิ่งเก่านะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ พี่แกจะโหดไปไหนนะทุกคน แต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับเลวานล่างนี้นะทุกคน เรามาดูข้อมูลภายในนักเตะกันเลยนะ นักเตะก็จะสูง 185 เซนติเมตรนะทุกคน อายุ 36 ปีแล้วนะครับผม เท้าที่นั่นก็เป็นเท้าขวาเองนะ ส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะทุกคนนั่นก็คือ CF SS แล้วก็ MF นะครับผม ตำแหน่งหลักเวอร์ชันนี้เป็น CF นะ และเราไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งได้นั่นเองนะทุกคนสำหรับการ์ดประเภท Player of the Week นะครับผม Playing Style ก็จะเป็น Goal Poacher นั่นเองนะทุกคน ส่วนค่าพลังนะครับผม Overall Rating สูงสุดก็จะอยู่ที่ 101 นั่นเองนะทุกคน Attacking วันนี้ครับผมการเล่นเกมรุก 90 นะ Ball Control การครองบอลนะทุกคน 87 นะครับผม Dribbling 82 นะทุกคน Tight Possession ครับผม 84 นะ ลงพาการส่งบอล 77 ลงเตะพาการส่งบอลยาว 70 นะทุกคน Finishing การจบสกอร์ 93 นะครับผม Heading ลูกกลางอากาศ 91 นะ Set piece ลูกตั้งเตะ 80 นะครับผม บอลโค้ง 73 นะทุกคน เกมรับก็ ข้ามไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ดีอยู่แล้ว มาดูกันที่สปีดความเร็วนะครับผมก็จะอยู่ที่ 82 นะ สปีดต้น 79 นะทุกคน ถ้าใครมีโค้ด boost ที่เป็น boost speed ต้นเนาะ ก็อาจจะถึง 80 นะทุกคน ส่วน kicking power ผมการเตะแรง 91 นะ jumping การกระโดด 86 นะครับผม pressure คะแนนการเข้าปะทะ 85ทุกคน balance การทรงตัว 75 แล้วก็stamina ความอึด 82 นั่นเองนะ รวมๆแล้วที่เด่นๆของแกเลยนะทุกคนก็จะเป็นการเล่นเกมรุกนะครับผม การครองบอลอย่างนี้นะทุกคน การจบสกอร์นะครับผมลูกกลางอากาศนะทุกคนที่ถือว่าทำได้ดีเลยนะ แล้วก็การเตะแรงอย่างนี้นะทุกคน การกระโดดนะครับผม การเข้าปะทะอย่างนี้นะทุกคน ถือว่าทำได้ดีเลยนะ การส่งบอลก็ไม่แย่เลยนะทุกคน 77 นะครับผมส่งบอลสั้นนะสำหรับผมกองหน้าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะทุกคน นอกนั้นผมว่าไม่ได้แย่เลยนะ จบคม speed พอมีนะครับผม speed ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนไม่ได้ช้าอะไรเลยนะครับผมรวมๆแล้วแกก็เก่งเลยนะทุกคนไม่ได้แย่เลยนะไม่ได้มีค่าพลังอะไรแย่เลยนะทุกคน รวมๆแล้วก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนค่อนข้างดีมากเลยด้วยซ้ำนะครับผม ค่าพลังโอเคเลยนะ ใครเปิดได้ก็ลองเล่นดูนะทุกคน ส่วน booster นะครับผมก็จะเป็น shooting นะบวก3ไปนะทุกคน ก็จะบวกในเรื่องของ ball control นะทุกคน finishing kicking power แล้วก็ pressure contact นะครับผม แต่ก็มีเงื่อนไขนะทุกคนนั่นก็คือ ต้องฟอร์ม A เท่านั้นนะ ถ้าฟอร์ม B ก็บวกแค่1นะทุกคน ส่วน CDE ก็บวก0ไปนั่นเองนะ มาดูในส่วนของ Play Skill นะครับผมก็จะมี Cut Behind Turn นะทุกคน Heading นะครับผมสกิลลูกโหม่งนะ Long Range Curler นะทุกคนสกิลปั่นนะครับผม Rising Shot Long Range Shooting นะทุกคน Heel Tech First Time Shot Onside Curler Penalty Specialist แล้วก็ Area Superiority นั่นเองนะทุกคน ส่วนใหญ่ Play Skill ก็จะเป็นสกิลยิงนั่นเองนะครับผมมีสกิลเรียงแค่ Cut Behind Turn เท่านั้นนะ แต่สกิลยิงก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน มีสกิลส่งบอลมาให้ด้วยนะครับผมอย่าง Onside Curler นะ แต่ถ้าให้มี one touch pass มาด้วยนี่ น่าจะดีกว่านี้นะทุกคน แต่แค่นี้ก็โอเคนะทุกคนสกิลยิงเยอะอยู่นะครับผมสำหรับเลวาล่างนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ Robert Lewandowski ร่างนี้นะทุกคน อายุก็เยอะแล้วนะครับผมแต่โอ้โห ยิ่งเล่นแกยิ่งเหมือนเก่งนะทุกคนเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ ขนาดอายุขนาดนี้นะทุกคน แกยังยิงแบบ ยังเป็นกองหน้าตัวท็อปอยู่เลยนะทุกคนในเกมนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมค่าพลัง อยู่ในระดับค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมไม่ได้มีค่าพลังอะไรด้อยเลยนะ ส่วนใหญ่ก็สีเขียวเป็นสีฟ้าด้วยซ้ำนะทุกคน สำหรับผมแล้วร่างนี้ก็โหจะได้เลยนะทุกคน มี booster ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูไฮไลท์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไฮไลท์กันเลยครับผม
Debe evitar hoy la derrota. Bienvenido a Lewandowski. ¡Gol!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
¡Gol! Ha sido el pase más preciso del mundo.
Sneaking looks up and down from across the room.
Está solo.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
¡Lewandowski!
I like you,
De nuevo en esta segunda mitad.
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine,
Regalos así no se ven todos los días.
I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Hombre, sabía las intenciones.
Don't waste time to my place.
¡Chuta Lewandowski!
I feel my heart erase.
¡Gol!
So catch me if I fall.
¡Qué sutileza! ¡Qué elegancia! ¡Qué definición!
En esta jugada es clave primero la rapidez de pensamiento y segundo
¡Lewandowski!
Y esperar ya simplemente el pitido final.
Busca un buen desmarque. Falta, aunque no estoy seguro si fue o no dentro del área.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
¡Gol! ¡Con toda la calma del mundo!
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
¡No falla!
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
¡Buen pase al hueco! Tiene un buen juego de piernas, pero esta vez no le ha servido de mucho.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
¡Lewandowski!
You sip wine, I drink straight.
¡Gol! ¡Tiró desde acá!
Bien hecho en cualquier caso.
Don't waste time to my place.
El guardameta aún no sabe si era un pájaro, un avión, una furgoneta.
I feel my heart it race. So catch me if I fall.
¡Menudo disparo! Buena carrera, buenos movimientos, pero la defensa le tenía cogida la medida y no le ha permitido seguir. ¡Golpea el balón! ¡Gol!